ค่อยย้ายมาเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หลุยเพจเซียนประกันสุขภาพนะคะ วันนี้พี่หลุยก็มาอยู่กับน้องแว่น เป็นลูกค้าของพี่หลุยมาหลายปีละเนาะ วันนี้พี่หลุยก็มาเยี่ยมน้องแว่นนะคะ มาที่เชียงดาวเนาะ แล้วน้องแว่นเปิดร้านกาแฟอยู่ที่เชียงดาว ชื่อร้านเซนนะคะ
ครับผม
ก่อนอื่นเนี่ย พี่หลุยเนี่ยอยากสอบถามความรู้สึกของน้องแว่นเนาะที่มีต่อกรุงไทยเอ็กซ่า
ครับ ครับ
ค่ะ ตอนนั้นพี่หลุยได้รายชื่อจาก บริษัทส่งมาให้ แล้วพี่หลุยก็มาเยี่ยมมาหาน้องแว่นเนาะแล้วก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์ แล้วเสร็จแล้วน้องแว่นก็ได้สมัครให้คุณพ่อคุณแม่เนาะสามเล่มด้วยกันนะคะ
ครับ
แล้วน้องแว่นรู้สึกยังไงคะตอนนั้น
ตอนนั้นก็รู้สึก
ที่ตัดสินใจซื้อประกันกับพี่หลุยอะค่ะ
ตอนแรกก็ยังเลือกอยู่ว่าจะเลือกบริษัทไหนเพราะว่าเราเคยทำมันเคยเจอเคสประกันมาหลายเจ้าที่แบบโดนหลอกมั่งถึงเวลาปุ๊บ
อ่า อ่าค่ะค่ะค่ะ
เกิดอุบิเหตุมาปุ๊บเคลมไม่ได้อะไรไม่ได้เนี่ยเสร็จปุ๊บแล้วเราไป
อ๋อ ค่ะค่ะ
search ดูว่า ตัวไหนมันน่าจะดีแล้วตรงบริษัทไหนที่มันมั่นคงอะไรเงี้ยแล้วก็เลย
ค่ะค่ะ
อ่ะเลิกซื้อกับตัวแทนอันนี้บอกตรงๆแต่
อื ม
พอติดต่อไปทางบริษัทเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
บริษัทก็ติดต่อมาก็ โชคดีที่ได้พี่หลุยมาดูแลเคสตรงนี้
<laughs> ค่ะ เนาะแล้วตอนนี้นะตอนนั้นนะคะพี่หลุยส์ก็อธิบายเสร็จแล้วแล้วก็ ถามเรื่องการจ่ายสตังค์เนาะ
ใช่ใช่
ก็ รู้สึกว่าน้องแว่นเคยมีประสบการณ์แล้วพี่หลุยส์ก็เลยบอกว่าให้โอนเข้าแอคซ่าเลยเนาะแล้วน้องแว่นก็ได้ทำการโอนเบี้ยงวดแรกเข้าแอคซ่าเสร็จ
ใช่ครับ
พี่หลุยส์เนี่ยสังเกตเห็นสีหน้าของน้องแว่นโอ้สบายใจมาก <laughs> คือ
เพราะปกติด้วยแบบเราเจอก็คือแบบ
เออ อืม
ทางตัวแทนก็จะแบบขอเก็บเงินสดหรือโอนเข้าชื่อตัวแทนแล้วก็บอกเดี๋ยวไปทำเขียนใบเสร็จให้เราอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
ซึ่งเรารู้สึกว่าใบเสร็จใครๆก็เขียนได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะไปถึงบริษัทหรือเปล่า
ค่ะค่ะ จ้ะ
มันมีเคสที่แบบเกิดจากทางหมู่บ้านอะไรเงี้ยเมื่อก่อนมันมีหลายบริษัทนะครับ
อืม อ๋อ อ่าค่ะก็ตรงนั้นก็เป็นเหตุหนึ่งเนาะ
ใช่
ค่ะบริษัทกรุงไทยแอคซ่านะคะเราก็มีแอปพลิเคชันให้ลูกค้าทุกแบงก์เลยนะคะถ้าสมัครประกันเสร็จก็โอนเงินเข้าบริษัทโดยตรงเลยไม่ต้องถึงตัวแทนนะคะรับรองความปลอดภัยได้เนาะนี่เราก็มาคุยกันต่อเนาะหลังจากที่น้องแว่นซื้อประกันให้แม่แล้วก็คุณแม่ก็ได้ป่วยเนาะแล้วก็ได้ admit โรงพยาบาล
ใช่ครับก็คือ
ค่ะลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิคะ
ตอนแรกที่แรกว่าจะพาคุณแม่ไปโรงพยาบาล
อ่า
ที่หนึ่งเนาะแต่ว่า
ค่ะ
ก็เลือกที่ดีที่สุดในเชียงใหม่ให้คุณแม่
อ๋อเนาะคนที่เรารักเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วเสร็จแล้วเป็นยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็โอเคนะครับผมก็
อ่า
พอไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณหมออะไรก็ดูแลดีหมดเพราะว่าหนึ่งเราโชว์บัตรนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
จากการที่ปกติคือถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย
ค่ะ
คืออาจจะต้องมีสอบถามอะไรหลายๆอย่างเงี้ยแต่ตรงเนี้ยพอมีบัตรปุ๊บคุณหมอเขาจะดูแลดีพยาบาลเขาดูแลดีว่าจะให้จองห้องเลยไหมเลือกห้องแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ อื มค่ะ
อ่า
แล้วก็ รู้สึกว่า admit นานเหมือนกันนะ
น่าจะนานเหมือนกันครับผม
ค่ะ แล้วก็จ่ายได้สำรองจ่ายเนาะค่ะจ่ายไปเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ น่าจะประมาณหลัก 5-6 หมื่นครับ
อืมใช่
ถ้าจำไม่ผิด
แล้วเราก็หลังจากนั้นเราก็มา ตั้งเคลมเออใช่พี่เอาบิลไปเบิกให้เนาะ
ใช่ครับ ใช่
ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะคะค่ะตอนนี้พี่หลุยแจ้งนิดนึงลูกค้าที่ถือกรมธรรม์ประกันสุขภาพไม่พ้น3 ปี ถ้าเจ็บป่วยบริษัทก็จะต้องตรวจสอบประวัติก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นพอตรวจสอบประวัติเสร็จน้องแว่นก็ได้เงินคืนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ได้เงินคืนทุกบาททุกสตางค์
ครบครบทุกบาททุกสตางค์ครับ
แล้วก็ชดเชยรายวันด้วยเนาะ
ครับยังมีชดเชยรายวันให้คุณแม่เพิ่ม
อา
โอนเข้ามาตอนนั้นยังไม่มีบัญชีธนาคารส่งมาเป็นเช็ค
อา ส่งมาเป็นเช็คเนาะอืมดีมากๆแล้วต่อมานี่คือคุณพ่อเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
คุณพ่อก็เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ของคุณพ่อมีได้สำรองจ่ายไหมคะ
ไม่ได้สำรองจ่ายเพราะว่าคุณพ่อไม่มีประวัติอะไรเงี้ยแต่ว่าพอดีโรคของคุณแม่เป็นโรคที่
อ๋อ อ๋อ
ทางประกัน
อาใช่มีระยะเวลา
เขา คิดว่าเอ้ยน่าจะเป็นมาก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ขออนุญาตเช็ค
อาใช่ๆอืม
ประวัติย้อนหลังไปอะไรเงี้ยครับ
เราก็ไม่ได้ติดใจอะไรเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็ happy แล้วใช่ไหมคะ
ครับ ก็คุณแม่ก็ ทดลองใช้มา3-4 ครั้ง <laughs> แต่จริงๆ
<laughs> ก็ประทับใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่จริงๆประกันนี่คือซื้อไว้รู้สึกว่าคุ้มค่า
อื
แต่เป็นสิ่งที่เราไม่อยากใช้นะเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ท่านต้องไปอยู่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยครับ
ม ใช่ เออใช่อืมใช่ๆดีกว่า
แต่มีไว้รู้สึกว่ามันในยามฉุกเฉินอะไรเงี้ยครับ
อาใช่มีกว่าดีกว่าไม่มีเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะทีนี้น้องแว่นเปิดร้านอยู่ที่อำเภอเชียงดาวนะคะจังหวัดเชียงใหม่เนาะ
ใช่
ขอแนะนำร้านกับเพื่อนๆที่ถ้าใครมาที่เชียงดาวอยากจะมาดื่มกาแฟอย่างเงี้ยค่ะ
ร้าน อ๋อครับร้านก็จะเป็นร้านอัลติเมทค้าวัสดุนะครับอยู่ตรงข้ามการไฟฟ้าเชียงดาวนะครับแล้วก็ภายในร้านจะมีร้านคาเฟ่เล็กๆนะครับชื่อว่าเซนคาเฟ่นะครับก็ลองแวะมาชิมกันได้นะครับซึ่งกาแฟตรงนี้จะเป็นกาแฟที่เราเลือก
ค่ะ อืม ค่ะ
เมล็ดกาแฟเองแล้วก็คั่วเองนะครับแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะชอบในรสชาติของกาแฟ
ค่ะ อืมค่ะพี่หลุยส์ก็ชิมแล้วอร่อยมากเลยนะคะเมื่อพี่หลุยส์เนี่ยชอบทานคาปูชิโน่ไม่ปกติไม่ใช่คอกาแฟเนาะแต่ว่าทานแล้วอร่อยแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะ
ราคาปกติก็ร้อน40เย็น50ปั่น 60อย่างนี้ครับ
อืม เบาๆกระเป๋าเนาะค่ะยังไงก็ฝากร้านเซนคาเฟ่ด้วยนะคะแล้วก็เป็นน้องแว่นเป็นลูกค้าที่น่ารักของพี่หลุยส์วันนี้ขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ โอเค